ถูกบ่อย ถูกหนัก รับกัน สิบแปด ล้าน เขาทำกันแบบนี้ เราเองก็ทำได้ ถูกบ่อย ถูกหนัก รับกันเป็นล้าน กับโชคก้อนโต เขามีเคล็ดลับอะไรดีๆ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ ไม่ว่าใครก็ฝันอยากเป็นเศรษฐีพันล้าน เพราะจะได้มีอิสรภาพทางการเงิน มีกิน มีใช้ โดยไม่ขัดสน เป็นวิธีหนึ่งทำให้รวยทางลัด ก็คือการถูกหวยรวยโชค แต่ไม่ใช่ทุกคนจะประสบความสำเร็จ เพราะการซื้อหวยก็คือการเสี่ยงดวง ใครถูกหวยคือโชคดี แต่ก่อนที่จะถูกหวย เราก็ต้องมีบุญก่อน โชคลาภไม่ได้มาแบบลอยมา มันต้องผสมกับบุญที่มี ถึงจะมาได้ ดังนั้นนะคะ เราจึงต้องสะสมบุญบารมี และมีเคล็ดลับดีๆ เพื่อเสริมโชคลาภ เรียกทรัพย์รับความเฮง ดังเรื่องราวที่จะเล่าให้ผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ เรื่องราวผู้โชคดี รับเงิน สิบแปด ล้าน จากจังหวัดอุดรธานี ตามจากข่าวแจ้งว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมา ที่บ้านหลังหนึ่ง หมู่ห้า บ้านดงกลาง ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นบ้านของคุณลุงชัย อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี หนุ่มใหญ่ดวงเฮง ถูกหวยก้อนโต จำนวนเงิน สิบแปด ล้านบาท หลังจากซื้อจากกองสลากพลัส ตรวจหวยถูกรางวัลที่หนึ่ง จนพลิกชีวิตเป็นเศรษฐีในข้ามคืน โดยบรรยากาศที่บ้านของลุงชัยเป็นไปอย่างคึกคัก มีชาวบ้าน ญาติพี่น้อง เดินทางมารวมแสดงความยินดี และกินเลี้ยงตามประสาชาวบ้าน มีการซื้อเนื้อมาทำลาบ และย่างกัน เพื่อรวมแสดงความดีใจ โดยคุณลุงชัย เปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่า แต่ก่อนตนเองนั้น ทำงานเป็นโฟร์แมน บริษัทขุดเจาะน้ำมันที่ประเทศสิงคโปร์ เพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้เพียงหนึ่งเดือนเดียวเท่านั้น ส่วนที่มาที่ไปก่อนถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้รับเงิน สิบแปด ล้านบาทนั้น ปกติตนเองเป็นคนชอบทำบุญและชอบช่วยเหลือผู้อื่น เชื่อและศรัทธาในเรื่องกฎแห่งกรรม การทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ช่วงที่อยู่ต่างประเทศนั้น เราไปทำมาหากิน ก็อยากทำงานได้เงินเยอะๆ อยากกลับเมืองไทยเร็วๆ จึงท่องพระคาถาเงินล้านของท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ก่อนจะเข้านอนทุกคืนทุกๆวัน และวันเข้าพรรษาที่ผ่านมา ตนเองก็ได้ไปทำบุญที่วัดอนาลโย ภูคอ ชาวบ้าน บ้านดงกลาง ดงสวรรค์ ได้ร่วมกันบริจาคเงิน ทำบุญเข้าวัด เนื่องในวันเข้าพรรษา เป็นยอดเงิน จำนวน เจ็ดพันสี่ร้อยห้า บาท หลังออกจากวัด ตนเองก็หาซื้อเลข ปลายเงินทำบุญ คือเลข สี่ศูนย์ห้า จึงเลือกซื้อกับกองสลากพลัส ก็ได้มาสามใบ จากนั้นก็ไม่คิดอะไร ไม่คิดว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง พอช่วงเย็นมีเจ้าหน้าที่กองสลากพลัสโทรมาบอกว่า ลุงถูกรางวัลที่หนึ่ง ตอนแรกไม่เชื่อ นึกว่าแก๊งคอเซ็นเตอร์ ซึ่งช่วงนี้ระบาดมาก ก็บอกเขาไปว่า แก๊งคอเซ็นเตอร์ อย่ามาหลอกกันเลย แต่ปลายสายเขาบอกว่าไม่ได้หลอก คุณลุงชัยถูกรางวัลที่หนึ่ง หมายเลข หกสองศูนย์ สี่ศูนย์ห้า เป็นเงิน สิบแปด ล้านบาทจริงๆ ตนเองก็ตกใจแทบช็อก ไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง เงินเยอะมากขนาดนี้ และคิดแวบเข้ามาในหัว ตนเชื่อว่า ตนถูกเพราะ ตนศรัทธา เชื่อมั่น ขยันทำงาน และขยันหมั่นท่องคาถาเงินล้าน ทุกค่ำคืน ประกอบกับการทำบุญอยู่เสมอๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ ก็เพราะไปบนไว้กับองค์พระพุทธรูปที่สำนักสงฆ์ถ้ำลำไย เพราะเมื่อสามวันก่อน ตนเองไปหาตัวต่อ ใกล้ๆกับองค์พระพุทธรูปสามองค์ ท่านตากแดด ส่วนหลังคา ศาลาก็ไม่มี มีแต่เสาเท่านั้น ก็เลยยกมือสาธุ พระพุทธ ขอให้ลูกหลานถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็จะบริจาคเงินสร้างศาลาให้เป็นร่มเย็น จำนวนหนึ่งล้านบาททันที พอถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะทำตามสัญญาจะบริจาคเงิน หนึ่งล้านบาท เพราะสร้างศาลาให้พระพุทธรูปสามองค์นี้ในเร็วๆนี้แน่นอน จากนั้นลุงชัยพร้อมด้วยนางกัญจนาภรรยาได้เดินทางไปจุดธูปบอกกล่าวกับพระพุทธรูปที่สำนักสงฆ์ถ้ำลำไย โดยบอกว่าจะมาสร้างศาลาในเร็วๆนี้ หลังจากถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้รับเงินสิบแปดล้านบาท ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่กันเลยทีเดียว ว่าการทำบุญ การขยันทำมาหากิน และการสวดท่องคาถาดีๆต่างๆ บางคนสวดเพียงคืนเดียว ตื่นเช้ามาซื้อก็ไม่พลาดเลย นี่ก็เพราะมีบุญบารมีพร้อม กรรมดีดันโชคลาภคอยส่งผล แต่บางคนนั้นต้องเก็บสะสมแต้มบุญไปเรื่อยๆ ท่องบ่อยๆทุกค่ำคืน กับคาถาเรียกเงิน คาถาเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง มันสวดภาวนาเป็นประจำทุกวันทุกค่ำคืน วันละเก้าจบ คาถาเงินล้าน โดย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ยิ่งสวดมาก ยิ่งได้ลาภมาก คาถาเงินล้าน ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธะมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ ว่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของคาถาเงินล้าน ที่มาประวัติของคาถาเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้กล่าวเกี่ยวกับความเป็นมาของพระคาถาเงินล้านว่า ก่อนที่มาอยู่วัดท่าซุงนะ ฉันอยู่กระต๊อบ เงินร้อยก็หายากสำหรับคนทำบุญ ต่อมาท่านก็มาหา ก็บอกว่าคาถาบทนี้นะ ที่เขาทำพระวัดพนัญเชิงองค์แรก มีเจ้าโอวาทองค์แรก ท่านไปนั่งกรรมฐานและเสกด้วยคาถาบทนี้มาสามปี ท่านให้ดูตัวอย่างนะ วัดพนัญเชิง เงินขาดไหม ฉันก็ทำมาเรื่อย มาอีกปีหนึ่งกำลังบวงสรวง ท่านบอกว่าคาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนนะ ก็ใช้คาถาบทนั้นแหละ มาประมาณครึ่งปี คนมาทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ได้เงินเป็นแสน นี่เห็นชัดนะ แล้วต่อมาอีกปีหนึ่ง ท่านบอกว่าคาถาบทนี้เป็นคาถาเงินล้านนะ ให้ว่าต่อเนื่องกันไป แล้วไปลงด้วยคาถาวิรัตโย ต่อมาก็จริงๆ เพราะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ใช้เงินเดือนเป็นล้าน ซึ่งไอ้อย่างนี้เราก็คิดไม่ออก ต้องค่อยๆใจเย็น เวลาว่าไป อย่าไปว่าหวังเอาลาภ คือต้องภาวนาด้วยนะ ถ้าจิตสะอาดมาก ผลก็เกิดเร็ว นี้แหละคือเสียงบอกกล่าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเคยบอกไว้กับลูกศิษย์ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ วันนี้เราได้รวบรวมเคล็ดลับดีๆ ของคนที่สมหวังกับการถูกหวยมาแนะนำ ส่วนเราเองนั้นจะถูกหรือไม่ถูก ก็สุดแล้วแต่บุญวาสนา นี่ก็อยากให้ท่านได้ลองนำไปทำดู เพื่อจะได้มีโชคลาภก้อนโตบาง เคล็ดลับวิธีสำหรับคนที่ถูกหวยบ่อยๆ ก็สามารถลองนำเคล็ดลับที่ว่านี้ไปลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ ข้อหนึ่ง บ้านสะอาดที่มาของโชคก้อนโต ฮวงจุ้ยที่ดีของบ้านคือบ้านต้องสะอาด สะอาด ไม่รกรุงรัง ยุ่งเหยิง เพราะอาจส่งผลถึงคนในบ้านได้ ดังนั้นไม่แปลกที่ความสะอาดจะส่งผลถึงโชคลาภของคนในบ้านด้วยเช่นกัน ถ้าอยากร่ำรวย มีโชค มีลาภ เสี่ยงดวงอะไร ก็มีสิทธิ์ลุ้นมากกว่าคนอื่น เราก็ต้องเก็บบ้านให้สะอาดเรียบร้อย นี่คือเป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณค่ะ โดยเฉพาะตามทางเดิน บันได ระเบียงต่างๆ ซึ่งเป็นจุดที่หลายบ้านไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจ จึงทำให้ไม่มีโชค ติดติดขัดขัด ในหลายๆเรื่อง อย่าลืมว่าจุดเหล่านี้คือทางเข้าของเงินด้วยเหมือนกัน ด้วยเช่นกัน ถ้าปล่อยให้รก นอกจากคนจะเดินเข้าเดินออกลำบากแล้ว เงินก็ไหลเข้ามา ยากด้วยเช่นกันค่ะ ข้อสอง สีมงคล ช่วยดึงดูดเงิน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า สีมีผลจริงๆ กับการใช้ชีวิตประจำวัน สีหนึ่งก็มีความหมาย และให้พลังอย่างหนึ่ง และสำหรับพลังแห่งการดึงดูดเงินทอง และโชคลาภ สีก็เป็นตัวช่วยที่ดี ที่มีพลัง จนนึกไม่ถึงเชียวละ โดยเฉพาะในวันหวยออก ถ้าเป็นไปได้ ต้องแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าใหม่ หรืออย่างน้อยก็ต้องแลดูสะอาด เรียบร้อย และจะยิ่งเสริมดวงโชคลาภเข้าไปอีก สีเสื้อมงคลช่วยเสริมดวงด้านโชคลาภ พร้อมรับทรัพย์ในวันนี้ได้เช่นกันค่ะ ข้อสาม อย่าเด็ดขาด อย่ายืมเงินคนอื่นเพื่อเสี่ยงโชค น่าจะหลายคนเลยทีเดียว ที่เคยยืมเงินคนอื่นซื้อหวย หรือเสี่ยงโชค ไม่มีเงินสดบ้าง ไม่มีเงินเลยบ้าง หรือติดค่าหวยแม่ค้าเลยก็มี บอกไว้ตรงนี้เลยว่า การยืมเงิน หรือเอาเงินคนอื่นมาเสี่ยงโชค โอกาสที่จะถูกรางวัล แทบไม่มีเลย ทางที่ดีคือ ใช้เงินตัวเองซื้อหวย หรือเสี่ยงโชค จะดีที่สุดค่ะ ไม่ต้องไปหยิบยืมใคร หรือติดไว้ก่อน ให้วุ่นวาย ไม่มีใคร ยืมเงินคนอื่นไปซื้อ แล้วถูกรางวัลค่ะ ไม่มีใคร ยืมเงิน หรือขโมยเงินไปเสี่ยงโชค แล้วจะได้เงินกลับมา มันเป็นทางที่ขัดแย้งกันเห็นเห็น อย่าลืม ไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อค่ะ ข้อสี่ เสริมดวง ด้วยการทำบุญ ไม่แปลกที่เราจะทำบุญแล้วขอให้ถูกหวย ขอให้รวย เรียกว่าเป็นเรื่องปกติที่สุดเลยก็ได้ แต่เคยสงสัยไหมคะว่า ทำไมบางคนขอแล้วได้ ถูกหวยปังๆ แต่บางคนก็ขอแล้วไม่ได้ หรือแทบไม่เห็นผลอะไรเลย จริงๆแล้ว การทำบุญส่งผลกันตั้งแต่ในชาตินี้ แต่จะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับกรรมในอดีตชาติที่สั่งสมกันมา ซึ่งความรวย ความจนก็เป็นส่วนหนึ่งของบุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละบุคคลที่ติดตัวกันมาด้วย ดังนั้นถ้าถามว่าการทำบุญในชาตินี้จะเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินของเราได้หรือไม่ คำตอบก็คือ ได้ แต่ต้องขึ้นอยู่กับเส้นทางกรรมที่ทำมาของแต่ละคนด้วย พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเส้นทางกรรมของเราไม่ได้เอื้อให้รวยกว่าเดิมได้ ในชาตินี้ ผลของบุญก็จะส่งผล ข้ามภพข้ามชาติ ให้ไปรวยในชาติหน้าแทน เพราะฉะนั้นบุญนะทำไปเถอะ จะรวยตอนไหนก็ขึ้นอยู่กับผลกรรมที่ทำในชาติที่แล้ว และชาตินี้ประกอบกัน ความจนขึ้นอยู่กับวิบากกรรมแต่เก่าก่อนด้วย ถ้ากรรมในอดีตออกแบบมาให้รวย ยังไงก็รวย แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงจังหวะที่วิบากกรรมเก่าออกแบบไว้ ยังไงก็รวยไม่ได้ ถึงจะถูกหวย แต่ก็จะหายไปในพริบตาอยู่ดี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างถูกเตรียมไว้อย่างเหมาะสมแล้ว สาธุ ขอนอบน้อมก้มกราบ พระคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ กราบกราบกราบ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ